ถ้ารู้ 5 เรื่องนี้ รับรองคุณไม่มีวันโดนเทแน่นอน คุณใช่ไหมกำลังเดินทางสายฝอมีแฟนเป็นฝรั่ง แล้วคุณก็ไม่อยากจะให้ฝรั่งเท หรือคุณไม่เทฝรั่ง เพราะอะไร เพราะคุณรู้ดีว่ากว่าที่คุณจะมีแฟนเป็นฝรั่ง มันใช้ระยะเวลานานแค่ไหนกว่าจะเจอคนที่ใช่กว่าจะได้ออกเดทนะคะ พอมีแฟนคุณก็อยากจะคบเขาให้นานๆ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากให้ความรักของคุณพัง คุณไม่อยากให้เขาเทคุณ คุณต้องรู้ 5 เรื่องนี้นะคะ เรื่องแรกภาษาอังกฤษค่ะ ถ้าคุณติดเรื่องภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษของคุณยังอยู่ที่เดิม ภาษาอังกฤษของคุณไม่พัฒนา จงไปพัฒนาภาษาอังกฤษของคุณ เพื่อให้คุณสามารถคุยกับแฟนฝรั่งของคุณให้รู้เรื่อง เพื่อให้คุณมีความสนุกในการพูดคุยกับแฟนฝรั่ง เพื่อให้การสื่อสารของคุณและเขาเนี่ยไม่เป็นอุปสรรคในเรื่องของภาษาอังกฤษนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณจะราบรื่นและไปได้ดีทีเดียว เพราะคุณไม่ต้องกังวลว่าคุณจะต้องมานั่งแปลให้เสียเวลานะคะ 2. รู้จักดูแลตัวเอง มีหลายคนที่ครูเจอนะคะ พอมีแฟนแล้วจะปล่อยเนื้อปล่อยตัวจากที่ผอมกลายเป็นคนอ้วน จากที่สวยปล่อยให้ตัวเองเป็นคนโทรมไม่ได้นะคะ ถ้าเรามีแฟนเราจะต้องดูดีอยู่เสมอหมั่นแต่งเนื้อแต่งตัวแต่งหน้าแต่งตาให้ดูดีอยู่เสมอ อย่าปล่อยให้ตัวเองโทรม รู้จักไปออกกำลังกายกินอาหารที่มีประโยชน์ สิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญว่าถ้าเกิดว่าเราสามารถดูแลตัวเองได้ดี มันจะส่งผลให้เขาเห็นว่าเราเป็นคนที่ดูแลตัวเองได้ดี ให้เขาเห็นว่าเราจะสามารถดูแลเขาได้เช่นเดียวกันนะคะ 3. ต้องเป็นคนที่สนุกคิดบวกตลก คุณรู้ไหมว่าหลายๆคนเนี่ยเวลาคุยกับแฟนจะหน้าบูดหน้าบึ้ง คุณต้องเปลี่ยนใหม่ ลองเปลี่ยนเป็นคนสนุกอารมณ์ดีคิดบวกอยู่เสมอสิคะ ถ้าเกิดว่าคุณทำสิ่งนี้ทุกๆครั้งที่คุยกับแฟนของคุณ เขาจะลิงก์ใบหน้าของคุณไว้กับความสุข พอเขาลิงก์ใบหน้าของคุณไว้กับความสุข เขาก็จะมีความสุขทุกครั้งที่คุยกับคุณ และเขาจะอยากอยู่กับคุณตลอดไปนะคะ 4. มีการพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่หมั่นเรียนรู้ ศึกษาหาข้อมูลอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาษาอังกฤษ เรื่องการดูแลตัวเอง เรื่องการพัฒนาตัวเอง เรื่องการหาความรู้ ไม่ว่าจะเรื่องไหนการทำอาหารหรือเรื่องอะไรก็ตามเป็นเรื่องใหม่ๆของคุณ นั่นมันก็ทำให้คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ 5. เป็นผู้ฟังที่ดี คุณรู้ใช่ไหมว่าผู้ชายเนี่ยเวลาที่เขามีปัญหาเขาก็อยากจะแชร์ปัญหาของเขาให้ใครสักคนหนึ่งฟังเวลาเขามีแฟนเขาก็อยากจะแชร์ปัญหาของเขาให้แฟนเขาฟังแต่เขาไม่ต้องการให้คุณไปช่วยแก้ปัญหาของเขานะคะเขาแค่ต้องการให้คุณเป็นผู้ฟังที่ดีเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าวันนี้คุณไม่เคยฟังแฟนของคุณเลยคุณลองเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนเป็นผู้ฟังที่ดีแล้วคุณจะน่ารักในสายตาของเขานะคะ